เพชรอะเพชรขึ้นตรงนี้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่นะ
นี่เราไปเก็บผักกันดีกว่าค่ะพี่พลอย ไปไหมคะ
น้องเพชรอยู่โน่นน้องเพชรขายของอยู่โน่นกับป้าอยู่
มีแครอท นี่มีแครอทแล้วก็มีลูกไก่ลูกเป็ดลูกไก่ ไก่นี่ไก่นี่
สวัสดีค่ะ
ไก่นี่
วันนี้พา พี่พลอยน้องเพชรมาเที่ยวที่ฟิวเจอร์รังสิตนะคะ ก่อนกลับบ้าน ต้องพาเด็กๆเที่ยวก่อน ตอนนี้กี่โมง นี่บ่ายสาม
เฮ้ยต้องใส่ชุดฟาร์มด้วยนะเนี่ยมีชุดชาวสวนด้วย
รดน้ำผักเหรอคะ อู้ชื่อโอ้สีเขียวอ๋อ โอ้ รดน้ำผักเอ้ย
เอาน้องไปด้วย
<laughs> เป็ด
มีอะไรบ้างคะในนั้นมีเป็ดมีไก่ อันนี้อะไรนะ อันนี้อะไรคะพี่พลอย
เอาเลย ตะกแตนมาอยู่เพียว สวัสดีค่ะแม่ฤดี ตักกะแตนยงโยอ่ะพี่พลอยพี่พลอยตักกะแตนไหม พี่พลอย วาย <laughs> โอ้โหตอนนี้น้องเพชร น้องเพชรกำลังขายกาแฟอยู่ค่ะ เอาตั๊กแตนหน่อยเอาใส่รถหน่อยค่ะ โอ้โหขับรถอีแตกอุ้ยมาคือแต่อ่า โอ้ยป้าป้าเข็นให้หนูหน่อยเข็นให้หนูหน่อยป้า
มาเข็นมาเดี๋ยวป้าเข็นให้มาป้าเข็น ป้าถอยหลังก่อนนะ
เออ
ป้าถอยหลังก่อนนะ ระวังนะหนึ่งสองสามนะ หนูเอาเท้าขึ้นสิคะ
ขึ้นตรงไหนอ่ะป้า <laughs> ชนตูดหมีชนตูดหมีลูก เออ โอ้ โอ้ยขอบคุณค่ะเออเออฉลามมันไม่ดีเหรอลูกมันกัดเหรออืมขอโทษหมีขอโทษค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ นะคะ อ่า
พี่ผู้ชายมาเอาเป็นไฟ
<laughs> เพชรสายเปย์นะน่ะไม่ใช่ธรรมดานะน่ะเพชรอะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หนูทำอะไรอะลูก ไปแล้วเพชรอะนู่น ไปอยู่กับพี่แล้ว โอ้โหที่เล่นเยอะ <laughs> เอาแล้วห้องน้ำเราอยู่ไหน
ห้องน้ำเรามีไหมห้องน้ำ
แม่ปวดเยี่ยว อ๋ออยู่นี่เหรอคะ คุณหมอเหรอคะหรือว่ายังไง อ๋อ มาร้านคุณหมอเอง สัตวแพทย์หมูหมอรักษาสัตว์ โอ้โหมีหมามีแมว มีเพชรกับพลอยด้วย อ่ะตรวจพี่ซิตรวจพี่ซิ ตรวจพี่ซิคะตรวจหน่อย <laughs> อ๋อหวีผมสัตว์เออหวีผมหมีเหรอลูก อ่าหวี อ่า อะไรนะคะ อาหารหมาเหรอคะ อาหารแมว เอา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 ไปตรวจคุณหมอให้คุณหมอฉีดยา อ๋อพี่พี่จะฉีดยา ไว้อะไรอ่ะลูก ให้ยาฉีดนะ <laughs> ฉีดยายยายไม่ใช่สัตว์แหม <laughs> หายไม่หายไปไหน แมวแมวเหรอลูกแมวยุ่งนู่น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 
อะไรของอารีนา
อันนี้ตัวหนึ่งค่ะ อาบน้ำให้เขาด้วยค่ะมาอาบน้ำค่ะ มาอาบน้ำหมาค่ะแมวค่ะ อ๋ออ๋ออาบนี่เป่าขนเหรอคะ อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน ชื่อ ชื่อพี่เก็บให้แล้วน่ะหนูเป็นคนเอามาพี่เป็นคนเก็บแล้วเห็นไหมน่ะ ขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณพี่ก่อน อาบน้ำแล้วมาเป่าขนค่ะเป่าขนค่ะ
นี่ไงคุณพี่เขาเป็นหมอเราพาเราพาสัตว์เลี้ยงไปหาหมอไป ไม่สบาย ไม่มีคน
<laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> อะไรคะ โอ้ โอ้คุณหมอกับคุณหมอกับพยาบาลนี่เดินสวนกันเลย
เอานี่ของพลอยนะ
<laughs> เออนี่ของพลอยนะพี่ อืมขอพี่สิลูก พี่นี่ของจ๋า
อาบน้ำไหมคะอาบน้ำให้ให้หมาไหมคะ
หนูเป็นคนเอาเอาตัวอะไรนะไปหาหมอดีกว่า ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย นี่ตัวใหญ่นี่ก็ตัวใหญ่ <laughs> ตอนเข้าไปเข้าไปได้เหรอ
ออกได้ค่ะหนูออกเองได้
โอ้โห
นั่นไง
เอานี่เอาหมาไปให้ไปพี่โอ้ โอ้ย โอ้ยวินเอาข่อยเป็นหมาข่อยกับวินแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ย วินน้ำวินน้ำคุณหมออาบน้ำหมา
แมวหายไปไหน
โอ้ย แมวอยู่นี่แมวอยู่นี่
แมวแมว
เอาไม่อันนี้คืออะไรล่ะ
หมา
หมาอันนี้คือหมา
แมวอยู่ไหนไหนอะไม่นี่ไงแมวอยู่นี่
อันนี้คือหมา
นี่ไงคะ
อ้าวไปอีกคนแล้วอ้าวล้างอาบน้ำให้หมาหน่อยเร็ว อาบน้ำให้หมาหน่อย อึบมาเก่งมาก ว้ายไปทำใส่พี่
ป้อนยาให้หมาหน่อยค่ะฉีดยาให้หมาหน่อยค่ะคุณหมอให้แมวได้ฉีดยาค่ะ
ไม่ได้นะ ไม่ได้นะพี่พลอย พี่พี่พลอยต้องรักพี่สิอย่าไปทำอย่างนั้นใส่พี่ไม่ได้นะ พูดอะพูดอะเอาอะไร ไอศครีมหมา นี่
เราขอรับแตงโม เอาน้ำแตงโมก็ได้ มีอะไรบ้างของแตงโม
โอ้ โอ้ เออ เออเออเออ อ่าเอาแมวไหมพี่ตรวจ พี่ตรวจแมวดูซิ พี่ตรวจแมว อ้าวไอครีมมาไว้อีกแล้ว โอ้โห โอ้โหพี่ขี่รถไปแล้ว ฮะ ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ ตรงนี้สนุกอ๋อคุณหมอฟัน
ปวดฟันเหรอคะคนไข้เชิญขึ้นเตียงนะคะ คนไข้ โอเคปวดข้างไหนคะเดี๋ยวคุณหมอตรวจตรวจก่อนนะคะ
อาปาก
คุณหมอขอตรวจหน่อยไฟ
ไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องร้องไห้ยายอยู่นี่แล้วนะคะ
ไฟอยู่ไหนอะไฟฉายอะ
ยายอยู่นี่นะไม่ร้องนะคะ
คนนี้ปวดฟันไหมคะ
เอาลงหน่อยเอาลงหน่อยนะ
ขอ ขอจับชีพจรนิดนึงนะคะโอเคหรือเปล่า
โอ้โหหายใจด้วยหายใจแรงๆ
อาปากค่ะไปตรงไหนคะวันนี้ ตรงนี้เหรอคะ ขอส่องหน่อยค่ะ วันนี้จะกรอฟันนิดนึงนะคะ พอแล้ว
พอแล้วคุณหมอ
คนนี้คนนี้คนนี้นะคะ คนนี้ปวดฟันไหมคะเชิญเลยค่ะ
เอาคนนี้เข้าขึ้น
เดี๋ยวพยาบาลอุ้มขึ้นค่ะคุณหมอคะพร้อมแล้วค่ะ
วันนี้เป็นอะไรมาคะปวดตรงไหนคะ
วันจูตี แปลงกันไง
ขอพี่ฟันหน่อยค่ะ
เออ เล่นจริงนะน่ะ
นี่ค่ะแปรงสีฟันโชว์นะคะ ยิงค่ะ ยิงยิงยิงเราต้องใส่แปรงยาสีฟันก่อนค่ะ โอเค
อ่ะคุณหมอถอนเลยค่ะ โอ้เรียบร้อยแล้วค่ะคุณหมอ คุณหมอมันไม่ออก
นี่นะคะวิธีการแปรงฟัน
คุณหมอ มันไม่ออก มันไม่ออก โอ้อะไรอะไรเอาเอาเอายายขึ้นทีนี้ อ่ะโอเค โอเคเอายายขึ้นมานี่
เอาให้คุณยายขึ้นค่ะ
มาหมอ
หมอดูจะเคาะเข่า
มาค่ะ
คุณหมอคะ คนไข้ขึ้นรอแล้วค่ะ คุณหมอใส่สเต็ปหรือยังคะ ใส่สเต็ปก่อนนะคะ
มามา
ใส่สเต็ปก่อนวัดคนไข้ อ๋อโอเคค่ะ โอ้รู้ด้วยเนอะ ได้ค่ะคุณหมอ
ปวดแขนมาหาหมอฟันเลยเนี่ย
คุณ ผู้ช่วยคุณหมอคะ
วางตรงนี้หน่อยโอเค กดไว้หน่อยค่ะคนไข้
ให้กดด้วย โอ้ ไม่เหรอ คุณหมอ คุณหมอปวดฟันมากเลย
คนไข้อาการเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
คุณหมอคีบฟันปลอมให้คนไข้หน่อยค่ะ นี่ โอเค เชิญเลยค่ะ บอกคน
อู้ฟันแห้งโคตร โอ้อะไรอีกอ่ะ อร่อย ค่ะ อร่อยมากค่ะ
คุณหมอคะ
จ๋า อะไรนะลูก อะไรคะ
คนไข้คะเชิญกลับบ้านได้แล้วค่ะ
หมอวิ่งหนีหมดแล้ว
เชิญกลับบ้านได้แล้วค่ะ
โอ้ย มียาไหมคะคุณหมอ มียาให้ทานไหมคะ คุณหมอคะ
คุณหมอคะ คนไข้กลับบ้านได้เลยไหมคะ คนไข้กลับบ้านได้เลยไหมคะ มียาไหมคะ มียา ไม่มียาหรอ
ไม่มียาน้ำมันอยู่ตรงนี้ไหน
อ๋อ
อย่าอย่าไปถูกปากนะคะ
ไปไหนอีก
อ๋อ
โอเคค่ะพอแล้วใช้มือค่ะ หนู ทิ้งในนี้นะคะทิ้ง โอเคไปค่ะไม่ต้องแล้วไปแล้วเสร็จแล้ว
ไลฟ์สดอ่ะ อ๋อได้ยินเสียงเพลงป้าก็ปิดเสียง
นี่เหรอ
เวียนหัว ใช่เลย
ใช่ค่ะ นี่นี่นี่ห้องนี้
อันนี้เหรอ ใช่ค่ะ
นี่นี่พาเขาไปเล่นที่ฮาร์เบอร์แลนด์
นี่เราไปเล่นบ้านบอลข้างในนู่น มันต้องจ่ายตังค์เพิ่มอ่ะ เขาไม่ได้เข้าเขายังปิดอยู่นะ
อ้าวไม่เล่นสไลเดอร์เหรอ
ไม่มีคนเล่นเลย ไปเล่นสไลเดอร์แล้วก็เล่นจึ้งตึ้งตึ้งดีกว่าเล่นกระโดดกระโดดข้างในดีกว่า
ไป เราไปเล่นสไลเดอร์
แมนบูแมน
วูแมน
วูแมน ถ่ายรูปซะหน่อยเข้าห้องน้ำเหรอหนูจะฉี่เหรอ หนูสแกนก่อนค่ะให้พี่สแกนที่ไหนก่อน เข้าเลย ไป เล่นเลย เล่นเลย วิธีเล่นกดปุ่มสตาร์ทเพื่อเริ่มเกม นี่นี่ไงป้ากดแล้วแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทนี่แล้วก็หนูเล่นกดปุ่มเออไปเดินไปเลยสตาร์ทแล้วมาพี่พลอยสตาร์ทค่ะ ปึ๊บขึ้นเหยียบ
โอ
สตาร์ทเอ้ยลงไป
้ยเก็บว้าย
ได้เลย
โอ้โห สุดสุด สุดสุดๆระวังขากางเกง วาย ทู เค <laughs> โอเค มาเลยมาทางนี้
ป้าวิ่งไล่ตามเด็กดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ป้า
หนูจับดีๆหนูขึ้นข้างบนค่ะเดี๋ยวต้องมานะอ่ะจับไปเป็นคนละคนทีละคนข้ามไปทีละคน นี่อ่ะข้ามไปจับด้วยจับจับแล้วก็ค่อยๆเดิน หนูค่อยเดินข้างบน
เดินไป ป้าถือก่อนจะไปรับยายก่อน
เดินไปค่ะ เฮ้ย เฮ้ย เดินไปค่ะ เดินไปค่ะ เฮ้ยค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินนะ ค่อยๆเดินนะ ไป ไป อันนี้เหรอหนูจะต้องเข้าตรงไหนนะ ไปเข้าอีกข้างนึงค่ะ ไปข้ามไปเนี่ยเล่นไปข้ามไป
เป็นไลฟ์ที่เงียบมาก เป็นไลฟ์ที่เงียบกริบ โอ้โอ้โห
จะเงินแต่แบตบ่หมดเลย
โอ้แข็งแรงมาก ไป
แข่งกันไปเลยไป
<laughs> ตาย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 
ได้นู่นไหนไม่บอก เหมือนเล่นอันนี้เลยอ่ะเพื่อนนี่ไงแล้วก็ออกทางซ้ายตรงไปก็เล่นได้ ก็ออกมา
หุย
โอ้สูงมากเลยตรงนั้นอ่ะ
ไม่เอาไปทางนี้เราไปทางนี้
นี่มันสไลเดอร์ดีกว่า อุโมงค์ไหมอุโมงค์หรือสไลเดอร์ เข้าไปหนูนั่งดีๆนะหนูนั่งดีๆนะหนูนั่งดีๆนะ
นี่คอยอยู่นี่คอยอยู่นี่
นั่งนั่งนั่งหนูนั่งแล้วก็กอดอกไว้ไปนั่ง
ไปใช่ไหม กอดอกกอดอกกอดอกด้วยนะ เดี๋ยวยายตามไป
กอดอก
เดี๋ยวยายตาม
ไป
ยายต้องไปก่อนหรือเปล่า ว้าว
มีการส่องเราด้วยอ่ะ
ไปไหมหนูเข้าไปฝั่งนู้นไหม
เอาคอยพี่ข้าเหรอโอเคอ่ะ
นู่นนู่นนู่นเพชรไม่เพชรไม่เอาอย่างเงี้ยมาเห็นมืดมืดแล้วเขาก็เดิน
อืม
ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
หนูระวังนะคะ ขึ้นลงไปแล้ว น้องเพชรออกมาก่อนลูกออกมาก่อนออกมาก่อนอย่าเพิ่งไปค่ะ
คนหนึ่งวิ่งมาทางนี้ คนหนึ่งวิ่งมาทางนี้
นี่
คนนั้นไปนู่นอีกคนหนึ่งมาทางเนี้ย
นี่ไงเขาขึ้นมาแล้วค่ะ
ไหน นั่นแหละไหน
นี่ไง พี่พลอย
อ๋อพี่พลอย
มาแล้ว อ่ะยายถือ